ท่านประธานในพิธีของเรานะครับท่านรองผู้ว่าและจะได้เกียรติในการบรรยายหัวข้อนี้โดยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานะครับท่านสุพลเจริญกุลนะครับได้กล่าวรายงานถึงการจัดกิจกรรมให้กับท่านประธานได้รับทราบขอเรียนเชิญครับ
ด้านการจัดหาผู้บริจาคโลหิตและการดูแลสุขภาพผู้บริจาคโลหิต และ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกชุมชนมูลนิธิต่างๆและที่สำคัญเป็นการส่งความต้องการใช้โลหิตยังคงการจัดหาโลหิตจึงมีความสำคัญ ร้อยละหกสิบ มาโดยตลอดทุกปีนั้นปัจจัยหนึ่งขึ้นอยู่กับการที่ภาพที่ดี และกลายเป็นผู้ทำโครงการอบรมผู้บริจาคโลหิต
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และสุดท้ายนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะครับนี่คือหน่วยงานที่มีสถิติการบริจาคโลหิตจำนวนครั้งมาก
ในพิธีเปิดการอบรมผู้ประสานงานด้านการจัดหาผู้บริจาคโลหิตกล่าวรายงานมานั้นกระผมมีความรู้สึกชื่นชม และยินดีกับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาเป็นผู้บริจาคโลหิตที่ยั่งยืนต่อจากโลหิตทุกท่านเนี่ยจะได้มีความรู้มีความเข้าสามารถที่จะสร้างเครือข่าย เปอร์เซ็นต์ของการบริจาคโลหิตนั้นครั้งเดียวนะครับ
นะครับและการจัดหาผู้บริจาคโลหิต
ถือว่าเป็นหน่วยที่สำคัญจริงๆนะคะท่านถ้าไม่มีท่านเราก็ลำบากเหมือนกัน
ขอบคุณ
เป็นภารกิจหนึ่งของเหล่ากาชาด